สวัสดีค่ะ รู้สึกอย่างไรถ้าแฟนเราเป็นคนเจ้าชู้ ในคลิปนี้เราได้รวบรวมคำคมความรู้สึกที่มีแฟนเจ้าชู้มาฝากกัน จะมีคำคมไหนบ้างนั้น เรามารับชมรับฟังกันค่ะ แคปชั่นคำคมความรัก ตอนที่ สิบหก คนเจ้าชู้ฟังไว้เลย จะทิ้งกันก็บอกมาตรงๆ อย่าปล่อยให้งงอยู่กลางทาง คนนั้นก็ไม่ทิ้ง คนนี้ก็จะคบ คนโน้นก็ยังไม่จบ ถ้าไม่เหี้ยบัดซบ ทำไม่ได้จริงๆ ผู้ชายเจ้าชู้ ต่อให้มีเมียสวยแสนดี มันก็มีใหม่ได้ บางคนมีรักดีๆ แต่เสือกไม่รักษา บางคนมีรักหมาหมา เสือกรักษาไว้อย่างดี เจ็บกว่าผู้หญิงอื่นมาแย่งผัว คือผัวเราเต็มใจ เจ็บกว่านอกใจ คือผัวไม่รู้สึกผิดที่ทำ แถมยังโทษเมีย กูไม่ได้โง่ กูแค่อยากรู้ว่า มึงจะทำเหมือนกูโง่ไปนานแค่ไหน ไม่ได้ห้ามให้มึงไม่เจ้าชู้ แต่ฝากบอกเด็กที่มึงคุยอยู่ เดี๋ยวเจอกัน ผู้ชายไม่รักก็แค่เดินออกมา จะไปเล่นเกมแย่งกันทำไม ในโลกนี้ไม่มีผู้ชายคนอื่นแล้วหรือไง ถึงแย่งผู้ชายคนเดียวกันอยู่ได้ จะให้ยินดีได้ยังไงไหว ก็ในเมื่อพร้อมใจกันแทงข้างหลัง อยากได้คำอวยพร อ๋อได้ งั้นจงตั้งใจฟัง ขอให้รักพวกมึงพังไวๆนะ สารเลว คนรักกันต้องเชื่อใจกัน แต่จะไม่ให้หึงให้หวงกัน มันเป็นไปไม่ได้ ผู้หญิงที่ทนให้โอกาสคุณอยู่เรื่อยๆ เขาไม่ได้โง่นะ เขาแค่รอว่าสักวันหนึ่งคุณจะคิดได้ ใครบอกความตอแหลไม่มีในผู้ชาย บางทีมันก็ทำได้เนียนกว่าผู้หญิงซะอีก คิดจะเป็นชู้ควรแดกแบบลับๆ และสิ่งสุดท้ายที่ควรทำ ไม่ควรแดกตะกะตะกรามจนเลยพื้นที่ของตัวเอง ไม่โทร ไม่ตาม ไม่พูด ไม่คุย เก็บเสื้อผ้าแล้วหายไปเลย มึงเคยเจอไหม นี่แหละเวลาผู้หญิงหมดความอดทน สันดานคนเจ้าชู้ มันก็เหมือนงูมีพิษ ทรยศได้ทั้งชีวิต ใครอย่าได้คิดเอามาทำพัน ใจไม่ถึงอย่าทะลึ่งมีกิ๊ก เพราะเมียสมัยนี้ มันไม่ได้แค่ข่วน กัด หยิก แต่มันเล่นตัดปลักขิก ทิ้งลงคลอง ความรักเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิต ถ้าเรานั้นเลือกการใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโสด หรือมีความรัก เราก็จะมีความสุขได้เสมอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ